สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่รักเข้าสู่ช่อง KKMovie กันอีกครั้งนะคะ หนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องคังคุไบ ราชินีมาเฟียแห่งมุมไบ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ไปรับชมการสปอยได้เลยค่ะ คังคุไบเธอเป็นลูกสาวคนเดียวในครอบครัว ซึ่งครอบครัวของเธอเนี่ยทำงานด้านกฎหมายนะคะ แต่ด้วยเธอเป็นผู้หญิงมันจึงเป็นเหตุให้สังคมไม่ยอมรับ เธอมีความฝันอยากเป็นดารามาตั้งแต่เด็ก เมื่อเธอโตเป็นสาว เธอก็ได้พบรักกับชายรูปงาม ชื่อรามนิกรันนะคะ ชายคนนี้เป็นคนที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล หนังก็ได้เริ่มเรื่องมาที่เด็กสาวอายุ 14 ซึ่งเธอถูกจับมาให้แต่งหน้าแต่งตัว แม่เล้าก็เข้ามาบอกกับเธอว่า แค่เธออ้าขาทุกอย่างก็จบ แล้วให้ลูกค้ารายหนึ่งเข้ามานอนกับเธอ จนเธอร้องไห้ไม่หยุด เธอขอร้องให้เขาปล่อย เธออยากกลับบ้าน แต่มันก็ไม่เป็นผลนะคะ วันต่อมาบะหมี่ก็ได้เข้ามาบอกกับแม่เล้าว่า เธอเนี่ยไม่กินข้าวมา3 วันแล้ว เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ ถ้าแม่เล้าทำร้ายเธออีก เธออาจจะตายได้ และทุกคนก็จะโดนจับ มีหนทางเดียวให้คังคุใบมาเกลี้ยกล่อมดีกว่า แล้วแม่เล้าก็สั่งความให้คังคุใบมาช่วยนะคะ พอคังคุใบมาถึง ผู้คนในละแวกนี้ก็ทักทายแล้วทำความเคารพเธอ พอเธอเข้ามา เธอก็แก้โซ่ที่มือของเด็กหญิงคนดังกล่าว แล้วถามว่าเธอชื่ออะไร เด็กหญิงตอบคังคุว่า เธอชื่อมาทุ และเธอก็ได้บอกกับคังคุใบว่าเธออยากกลับบ้าน คังคุบอกมาทุว่า ฉันอยากให้เธอฟังเรื่องของฉันก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ แล้วคังคุก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้มาทุฟังค่ะ คังคุเป็นลูกสาวคนเดียวที่เกิดจากครอบครัวที่ทำงานด้านกฎหมาย เธอมีความฝันว่าอยากเป็นดารา แต่ชีวิตของเธอก็ได้เปลี่ยนไป เมื่อเธอพบกับรามนิกรันชายผู้หล่อเหลาทำให้เธอตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เพื่อไปอยู่กับชายคนรัก รามนิกโกหกเธอว่าจะพาเธอไปเป็นดารา มันทำให้คังคุทั้งตื่นเต้นและดีใจมาก แต่รามนิกกลับพาเธอมาขายให้กับช่องป้าชีลา มันโกหกว่าที่นี่เป็นบ้านของมัน และป้าชีลาคือป้าของมัน มันบอกให้คังคุรออยู่ตรงนี้ แล้วรามนิกก็ชิ่งหนีไป เธอนั่งรอชายคนรัก โดยที่ไม่รู้เลยว่าที่นี่มันคือซ่อง แล้วป้าชีลาเลยบอกให้คังคุเข้าไปรอรามนิกในห้อง เธอเดินเข้าไป แต่ประตูก็โดนล็อก มีชายสองคนเข้ามาข่มขืนเธอทำให้เธอตกนรกทั้งเป็น เธอร้องไห้หนักมาก แต่เธอก็ตั้งปณิธานไว้ว่า เธอต้องเป็นใหญ่ให้ได้ เธอจะตั้งใจทำงาน การทำงานวันแรกของเธอ เธอออกมายืนเซ็กซี่เรียกแขกของเธอ แขกคนแรกคือโกวิน โกวิน พอเขาซื้อตัวคังคุเสร็จ เขาก็ได้บอกให้คังคุเปลี่ยนชื่อ จากเดิมเธอชื่อคงคา และโกวินบอกให้เธอเปลี่ยนเป็นคังคุ และก่อนนอนคืนนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งของเธอ ใช้ให้คังคุเขียนจดหมายหาพ่อ ซึ่งทุกคนก็พูดความในใจกันออกมา พอถึงตี 4มีคนมาขอใช้บริการคังคุ ซึ่งลูกน้องของป้าชีลาก็ได้มาบอกเธอ ป้าเลยตอบว่า ถ้าจะใช้บริการเวลานี้ต้องจ่ายค่าบริการเป็น2เท่า ซึ่งชายคนนี้ก็ใจป๋าเขายอมจ่ายนะคะ แล้วป้าชีลาก็ไปปลุกคังคุให้มารับแขก พอคังคุมา เธอก็รู้เลยว่าชายคนนี้ไม่เหมือนคนอื่น เขาซาดิสผิดกับมนุษย์โลกหลายๆคน พอเห็นท่าไม่ดี เธอเลยเรียกป้าชีราซาวกัสมันเริ่มบรรเลงซ้อมเธออย่างบ้าคลั่ง เธอร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวดสุดๆ คังคุขอให้ซาวกัสปล่อยเธอออกไป มันเลยจับกระบาลของคังคุโขกใส่กับประตู พอคังคุฟื้น เธอก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ใบหน้าของเธอปูดบวม ท้องเย็บไป 15 เข็ม ปากเย็บไป 4 เข็ม แขนก็หัก เพื่อนๆของคังคุก็ติป้าชีลาว่า คังคุเป็นถึงขนาดนี้ทำไมไม่แจ้งตำรวจ ป้าก็ได้แต่แสดงดราม่าแล้วก็เดินออกไป ไม่นานเพื่อนๆของคังคุก็ได้สืบรู้ว่าคนที่ทำลายคังคุในวันนั้นคือซาวกัสเขาเคยมีคดีติดตัว เขาเคยฆ่าคนไปแล้ว4และข่มขืนอีก3ซึ่งเขาเป็นลูกน้องของราฮิม เจ้าพ่อแห่งบอมเบย์ ถ้าใครได้ยินชื่อนี้แล้ว ก็ต้องกลัวจนขนคิงลุก แม้แต่ตำรวจก็ไม่กล้าทำอะไรเขา พอคังคุเธอได้ข้อมูลนะคะ เธอก็ไปหาราฮิมทันที ซึ่งราฮิมก็ถามเธอว่ามีเรื่องอะไร คังคุเลยเล่าให้ฟังว่า เธอเป็นโสเภณี เมื่อหลายคืนก่อน ลูกน้องของราฮิมไปซื้อบริการเธอ แล้วได้ทำร้ายเธอจนคางเหลือง ซึ่งราฮิมเขาก็ไม่สนใจนะคะ แต่พอคังคุเธอได้เปิดท้องให้ดู มันเลยทำให้ราฮิมอึ้งไปเลย และเขาเลยสั่งลูกน้องให้ไปเฝ้าที่ซ่อง บอกว่าถ้าซาวกัสกลับมาอีกก็ให้มารายงานเขาด่วน หลายวันต่อมาระหว่างที่คังคุรอรับลูกค้าอยู่ซาวกัสก็กลับมาที่นี่อีก และครั้งนี้สาวกัสก็ว่าจะจ่ายเงินให้เธอถึง4เท่า คังคุตกลงทันที และเธอก็บอกให้เพื่อนๆไปบอกคนของราฮิม แล้วคนของราฮิมก็รีบไปบอกราฮิมทันที สาวกัสเข้ามาในห้อง มันเริ่มซ้อมคังคุแบบซาดิสซาดิส ไม่นานคนของราฮิมก็มาถึง พวกเขารีบวิ่งไปพังประตูห้อง แล้วหิ้วปีกของซาวกัสออกมาหาราฮิม ซึ่งยืนรออยู่ข้างนอก ราฮิมเลยจับกระบาลซาวกัสกระแทกใส่รถจนเลือดฟงกระจาย พอป้าชีราเห็นแบบนั้นก็ขนบัวตั้งวับว่าเกิดความเกรงใจคังคุขึ้นมาทันที วันต่อมาโกวินก็มาซื้อบริการคังคุอีกครั้ง แต่คังคุบอกว่าเธอไม่สบาย ด้วยความเกรงใจ ป้าชีลาก็ไม่กล้าว่าอะไรเธอนะคะ แล้วโกวินก็หันมานวดป้าชีลาแทน ซึ่งตอนนี้ป้าชีลาป่วยหนักมาก พอเช้าป้าชีลาก็ตาย หลังจากป้าชีลาตายคังคุก็เอาสมบัติมาแบ่งให้เพื่อนๆทุกคนเท่าๆกัน ต่อมาก็มีตำรวจเข้ามา เป็นตำรวจที่เคยรับสวยกับป้าชีลาเขาเข้ามาเจรจา แล้วคังคุก็ได้เอ่ยชื่อราฮิมขึ้นมา มันเลยทำให้ตำรวจขาอ่อนนั่งลงแล้วทำตามทุกอย่างที่คังคุบอก ต่อมาพวกเพื่อนๆของเธอก็ได้ซื้อสาหรี่มาให้เธอ แล้วก็ขอให้เธอขึ้นเป็นแม่เล้าแทนป้าชีลา ซึ่งเธอก็ตอบตกลงนะคะ แล้วเธอก็ได้เป็นคังคุไบตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้มัทุฟังจนจบ แล้วเอาขนมมาให้มัทุเลือกอยู่2ก้อน ก้อนสีเหลืองคือเธอต้องมีชีวิตรอด ส่วนก้อนสีน้ำเงินคือเธอต้องตาย แต่มัทุเธอก็เลือกก้อนสีน้ำเงินนะคะ คังคุเลยตัดสินใจเอาเธอออกจากซ่องที่นี่ทันที โดยเธอจ่ายเงินให้แม่เล้ารัศมี เป็นเงินจำนวน 10,000 รูปี เพื่อไถ่เด็กหญิงออกมา เธอสั่งลูกน้องไปส่งเด็กหญิงถึงบ้าน มันเลยทำให้ลูกน้องคังคุสงสัยว่าทำไมต้องยอมจ่ายเงินมากมายเช่นนี้ คังคุก็เลยตอบว่ามันเป็นเรื่องของการเมือง วันต่อมาคนขายผ้าก็เอาผ้ามาส่ง ซึ่งทำให้คังคุได้พบกับหลานชายของเขาชื่ออัฟซาน แล้วพออัฟซานมาวัดตัวเธอ มันก็ทำให้อัฟซานเขินอายสุดๆ วันต่อมาทั้งสองก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันโดยการแข่งขันกันเล่นไพ่และไปเที่ยวกัน พอลูกน้องกลับมาจากส่งเด็กหญิง เขาก็มารายงานคังคุว่า คนในหมู่บ้านชื่นชมคังคุกันทุกคน แล้วลูกน้องอีกคนก็ได้เก็บเงินจากซ่องมาให้คังคุได้ 11,000 รูปี นางเลยบ่นว่าทำไมได้น้อยจัง ถ้าเราไม่มีเงิน เกรงว่าเราจะไม่ชนะในการเลือกตั้งคราวนี้ ซึ่งคู่แข่งของเธอก็คือราเซียนะคะ นายกสองสมัยของกามทิปุระ ต่อมาราเซียก็ได้ออกมาหาเสียง เธอก็ได้โปรยข้าว เธอก็ได้ทำหน้าเซ็กซี่เบาๆ จิกกัดนิดๆ มันเลยทำให้คังคุเป็นกังวล แล้วเธอก็ได้ไปหาราฮิม ซึ่งราฮิมเขาก็ดูออกว่าเธอเป็นกังวลมากๆ เขาบอกกับคังคุว่าไม่ต้องกังวลหรอก ยังไงคังคุก็ชนะแน่ๆ แล้วราฮิมก็ถามคังคุว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ คังคุบอกว่าเธอไม่อยากได้เงิน เธออยากคุมกิจการร้านเหล้าที่กามทิปุระของราฮิม แต่ราฮิมก็ไม่เอาด้วยนะคะ เพราะว่ามันขัดต่อปณิธานของเขา คังคุเลยบอกกับราฮิมว่า ถ้าราเชียชนะ เกรงว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิม แต่ถ้าเธอชนะ เธอจะเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้น พอราฮิมได้ยินแบบนั้น เขาก็ตกลงทันที ให้คังคุคุมกิจการร้านเหล้าที่กามทิปุระ แถมก่อนกลับ ราฮิมยังเอารถให้เธอไปใช้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นคังคุก็พาอัฟซานไปนั่งรถเล่น แล้วอัฟซานก็ได้บอกรักเธอ ซึ่งคังคุก็ได้หัวเราะก๊ากออกมา แล้วถามอัฟซานว่าไปโดนตัวไหนมา แล้วหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็กลับบ้าน พอถึงบ้านนะคะ ลูกน้องของราเซียก็มาบอกว่าราเซียอยากเจอ แต่คังคุเธอก็ได้ไล่เตะก้นพวกเขากลับ วันต่อมาระหว่างที่คังคุพักผ่อน ก็มีตำรวจเข้ามาค้น เพื่อหาเหล้าเถื่อนที่พวกเธอเอามาขาย ซึ่งเธอก็ได้เปิดเอาเงินให้สารวัตรไป แล้วสารวัตรก็ถอนกำลังกลับทันที แต่มีตำรวจอีกคนมาบอกกับเธอว่า นี่มันเป็นฝีมือของราเซียที่จ้องจะเล่นงานเธอ และต่อมาระหว่างที่คังคุกำลังนั่งกินข้าว ราเซียหาเสียงมาทางนี้พอดี แล้วเอ่ยถามคังคุว่าเธอไม่มีเวลาไปหาฉัน แต่กลับมีเวลามานั่งกินข้าวหรอ แล้วลาเซียก็แย่งข้าวในมือของคังคุแดก แถมพูดขู่เธอว่าไม่มีใครกล้าลองดีกับราเซีย ถ้ามีใครหือ เขาก็จะทุบหัวจนตายหมด แล้วเขาก็ยังย้ำคังคุโดยการเทเหล้าลงบนจานข้าวของเธออีกนะคะ แล้วก็เดินออกไป พร้อมบอกกับคังคุว่า พรุ่งนี้ให้มาดูเขาปราศัยด้วย พอเช้าคังคุก็ได้โทรไปหาราฮิม บอกว่าราเซียเขามาขู่เธอ แต่เธอจะเอาคืนอย่างสาสมแน่ ระหว่างนั้นโกวินก็เข้ามา พร้อมกับเอาม้วนหนังมาให้เธอ พอตอนเย็น เธอก็ได้เอาหนังมาฉาย มันเลยทำให้ผู้คนมาดูหนัง ไม่มีใครไปนั่งฟังราเซียปราศัยเลย แล้วคังคุก็มาท้าทายราเซียถึงที่ มันยิ่งทำให้ราเซียหัวร้อนจัดๆ วันต่อมาระหว่างที่คังคุกำลังออกกำลังกาย เพื่อนของเธอก็มาถามว่าโปสเตอร์ดูดีหรือยัง แต่คังคุก็บอกว่าโปสเตอร์นี้มันยังไม่แจ่มเลย มันยังไม่โดนใจ เพื่อนของเธอเลยแซวว่าถ้าจะให้มันแจ่ม เธอต้องไปใส่ฟันทองซะแล้ว แล้วเธอก็บอกกับเพื่อนว่าถ้าชนะการเลือกตั้ง เธอจะไปใส่แน่ แล้วเธอก็เดินเก็บผ้า คังคุก็ได้เห็นลูกสาวของเพื่อนที่ถูกขังอยู่ในกรง เธอเลยมาถามเพื่อนว่าขังลูกทำไม เพื่อนเธอเลยตอบว่าในที่นี้มีผู้คนมากมายเข้ามาในแต่ละวัน เธอกลัวลูกจะถูกข่มขืน ซึ่งเธอไม่อยากให้ลูกขายตัวแบบเธอ คังคุเลยบอกว่าเธอจะขังลูกสาวแบบนี้ไม่ได้นะ เธอต้องแต่งงานออกจากที่นี่ หลังจากนั้นคังคุก็พาพวกเธอไปบ้านของอัฟซานเพื่อสู่ขออัฟซาน ซึ่งมันก็ทำให้อัฟซานงงว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงของอัฟซานเลยบอกว่าให้โสเพณีมาเป็นลูกสะใภ้ได้ยังไง คังคุเลยบอกว่านั่นแหละที่จะบอก แต่เด็กคนนี้ไม่ได้เป็นโสเพณี แค่เขาเกิดกับแม่ที่เป็นโสเพณีเท่านั้น แม่ของอัฟซานเลยตอบตกลง หลังจากนั้นคังคุกับอัฟซานก็มานั่งรถเพื่อเคลียร์กัน อัฟซานเลยถามว่า เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง คังคุเลยตอบว่า เธอไม่อยากให้เด็กคนนี้เป็นโสเพณี มันทำให้อัฟซานเศร้ามากๆ ถึงวันแต่งงานขบวนขันหมากของอัฟซานก็ได้แห่มาที่ซ่อง เพื่อนของคังคุก็ถามว่า ทำแบบนี้ทำไม เธอไม่เจ็บเหรอ เธอตอบเพื่อนว่า ฉันเจ็บจนจะเป็นบ้า แล้วคังคุก็ได้ไปแอบร้องไห้คนเดียว แล้วต่อมาผลการเลือกตั้งก็ได้ประกาศ คังคุเป็นฝ่ายชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ เธอได้ขึ้นปกครองกามทิปุระ เธอก็ได้ขึ้นปราศัยกับสาวๆ ซึ่งคำพูดของเธอเนี่ย ได้ใจทุกคนเลยนะคะ พอเลือกตั้งชนะ เธอก็ได้ไปใส่ฟันทองตามสัญญา แล้วเตรียมเงินสวยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ ระหว่างนั้นเพื่อนของเธอก็ได้มาลากลับบ้าน เพราะเธอป่วยเป็นวัณโรค เธอต้องการจะไปอยู่กับพ่อแม่เป็นวาระสุดท้าย มันเลยทำให้เธอนึกถึงพ่อแม่เธอขึ้นมา คังคุเลยตัดสินใจโทรไปหาแม่ เมื่อแม่รับสาย แม่เธอก็ได้เกลียดเธอไปแล้ว และบอกกับคังคุว่า พ่อเธอได้เสียแล้ว และก่อนที่พ่อจะเสียนะคะ พ่อไม่ยอมดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคา เพราะชื่อเหมือนเธอ มันเลยทำให้เธอเศร้าเอามากๆนะคะ ต่อมาราฮิมก็นัดเจอเธอที่ร้านเหล้าซึ่งมีเรื่องร้องเรียนจากโรงเรียนใกล้ๆซ่อง บอกว่าเธอสร้างอิทธิพลไม่ดีต่อนักเรียน จึงให้พวกเธอย้ายหนีออกไปจากที่นี่ มันทำให้เธอหัวเราะ แล้วราฮิมก็เลยบอกกับคนร้องเรียนว่า พวกเขาจะสร้างตึกที่นี่เหรอ แล้วคนร้องเรียนก็บอกว่า ถ้าพวกเขาสร้างตึกเสร็จ จะให้ห้องสุดหรูกับราฮิมและคังคุคนละห้อง แล้วราฮิมเลยดึงเสื้อของคนร้องเรียนจนขาด พอคนร้องเรียนออกไป ราฮิมก็บอกกับคังคุว่า เขาจะคุยกับคนก่อสร้างเอง แต่พวกครูเนี่ยจะลากคังคุขึ้นศาล มันเลยทำให้เธอกลัวมากๆเลยนะคะ ราฮิมเลยเตือนสติเธอว่าจงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง วันต่อมาก็มีขบวนออกมาประท้วงคังคุว่าคังคุเนี่ยเป็นคนหน้าไม่อายนะคะ ซึ่งเธอก็ไม่กลัว เธอเดินฝ่าฝูงชนออกมาหาครูใหญ่ แล้วบอกกับคุณครูว่าโรงเรียนสร้างมา 40 ปี แต่ซ่องของพวกเธอสร้างมาเป็นร้อยๆปี ซึ่งตอนสร้างโรงเรียนไม่รู้เลยเหรอว่าสร้างติดซ่อง ซึ่งในระหว่างที่คังคุพูดนักข่าวก็ได้จดคำพูดของเธอ และทั้งสองก็ได้ทำความรู้จักกัน แล้วคังคุก็หันไปพูดกับครูใหญ่ว่าจะให้ลูกสาวของเธอเรียนที่นี่ แต่ครูใหญ่ก็ปฏิเสธไปนะคะ คังคุเลยพูดต่อว่าถ้าเด็กพวกนี้ได้เรียนหนังสือ พวกเขาอาจจะได้เป็นครู เป็นหมอหรือวิศวกรก็เป็นได้ ครูใหญ่เลยตกลงให้เด็กๆของคังคุเข้าเรียนที่นี่ได้ และจากนั้นนักข่าวก็ได้มาหาคังคุที่ซ่อง เพื่อมาสัมภาษณ์เธอ และได้ถามคำถามต่างๆ พร้อมกับถ่ายรูป จนมาถึงคำถามหนึ่ง นักข่าวถามเธอว่าไม่คิดจะกลับบ้านเหรอ มันเลยทำให้เธอนิ่งไปแล้วไล่นักข่าวกลับ บอกนักข่าวว่าอีก2 วันค่อยมาใหม่ แต่ทันใดนั้นเอง เด็กๆของคังคุก็มาหาเธอ แล้วบอกกับคังคุว่าพวกเขาถูกครูไล่ออกจากโรงเรียน คังคุเลยให้นักข่าวถ่ายรูป แล้วเอาไปตีพิมพ์ลงนิตยสารให้โลกรับรู้ หลายวันต่อมา นักข่าวก็ได้เอานิตยสารมาให้เธอดู และชวนเธอไปกล่าวสุนทรพจน์เพื่อสิทธิสตรีที่อาซัมไมดาบมันมีหัวข้อเรื่องการศึกษาสำหรับโสเภณีด้วย ซึ่งนักข่าวเขาก็ได้เสนอชื่อเธอด้วยนะคะ ทีแรกเธอก็กลัวๆว่าจะไม่ไป แต่เพื่อนๆของเธอบอกกับเธอว่าเธอเท่านั้นที่จะพูดได้ แล้วนักข่าวเขาก็ได้เอาสคริปต์มาให้เธอท่องด้วยนะคะ พอถึงวันงานคังคุเธอก็ได้ฉีกสคริปต์ทิ้ง แล้วนั่งพูดแบบเท่ๆตามสไตล์ของเธอคังคุเธอได้พูดความในใจของเธอออกมาว่า คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ต่างก็มีอาชีพ บางคนเป็นครู บางคนเป็นหมอ แต่เราเป็นโสเภณี เราขายร่างกายของเรา พวกเราผิดตรงไหน ทำไมถึงมองอาชีพโสเภณี ผิดศีลธรรมล่ะ ผู้ชายมาหาเราเอง พวกเราก็มีศักดิ์ศรี พวกคุณก็มีศักดิ์ศรี พวกคุณเสียศักดิ์ศรีไปหนึ่งครั้ง มันก็หายไปตลอดกาล แต่พวกเราขายศักดิ์ศรีของเราทุกๆคืน แต่มันก็ไม่เคยหมด ไม่ว่าใครจะมาหาเรา เราจะไม่ถามถึงศาสนาวรรณะ ผิวเข้มหรือขาว จะรวยหรือจน ทุกคนต้องจ่ายเท่ากัน เราสนองตัณหาของพวกผู้ชาย และปกป้องศักดิ์ศรีของพวกผู้หญิง ถ้าหากไม่มีกามทิปุระ เมืองนี้คงกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน อาจจะมีคดีข่มขืน ครอบครัวแตกแยก พวกเราไม่เพียงแต่ปกป้องเกียรติของทุกคน แต่ก็ยังปกป้องเกียรติของสังคมด้วย ดังนั้นเราจึงภูมิใจที่เราได้เป็นโสเภณี พอเธอกล่าวจบทำให้ทุกคนในงานพอใจเอามากๆเลยนะคะ พากันยืนปรบมือให้เธอ ต่อมาคังคุขอพบกับนายกรัฐมนตรี โดยนักข่าวเป็นคนนัดเวลาให้ เธอมีเวลาแค่ 15 นาทีที่จะได้พบ เธอเดินทางมาหานายก เธอบอกกับนายกรัฐมนตรีว่าอยากให้นายกแก้กฎหมาย เรื่องการค้าประเวณีให้มันถูกกฎหมายด้วย แต่นายกเขาก็ไม่เห็นด้วยนะคะ คังคุเลยอธิบายว่า ตราบใดที่สังคมยังดำรงอยู่ การค้าประเวณีก็ยังคงอยู่ ขณะที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้ มีผู้หญิงหลายคนที่ถูกเอามาขาย ผู้ขายกับผู้ซื้อควรถูกลงโทษ แต่เด็กสาวที่ไร้เดียงสากลับถูกลงโทษเสียเอง พวกเธอเป็นเหยื่อ แต่ถูกมองว่าเป็นอาชญากรรม มันเลยทำให้นายกตกลงกับเธอ ว่าจะเอาเรื่องนี้ไปหารือ หลังจากนั้นกฎหมายก็ได้แก้ใหม่ ให้โสเภณีเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย ผู้คนต่างออกมาแสดงความยินดีกันทั่วหน้า แม้กระทั่งลาเซียเอง เธอก็ยังออกมาขอบคุณคังคุด้วย คังคุได้ขอบคุณนักข่าว แล้วได้ดึงเขามาจุ๊บหน้าแดนไปหนึ่งที แล้วรูปของคังคุก็ได้ติดแทนโปสเตอร์หนัง ถึงแม้เธอจะไม่ได้เป็นดาราตามฝัน แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอก็ถูกดำเนินไปแบบหนัง แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากดูเรื่องเต็ม ก็ให้ไปดูได้ที่ Netflix นะคะ สวัสดีจ้า